สวัสดีครับยามเช้านะครับ วันนี้ก็เห็นรถแปลกหน้าแปลกตาใช่ไหมสีแปลกๆสีคุ้นๆนะครับแปลกแต่คุ้นนะ เพราะว่าครั้งก่อนมานะครับ เป็นตอนที่ใส่หลังคานะครับ มีเคลบอยแต่ตอนนี้เอาออกแล้วนะครับ บอกเลยว่าที่เอาออกเพราะว่าสภาพหลังคาเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับ ก็ผมบอกถอดดีกว่านะครับ ถอดดีกว่าน่าจะง่ายกว่านะครับ แล้วก็หลายคนบอกว่าถอดดีกว่านะครับ ก็เลยตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี เลยนะครับ อยากดูรีวิวตอนถอดตรงนี้จัดให้แล้วนะครับ ถอดแล้วสปาแล้วนะครับ แต่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ก็ ใครสนใจนะครับ บอกเลยว่า กดติดตามไว้แล้วก็โทรหาเป้ได้เลยนะครับ บอกว่าคันนี้นะครับ เป็นรถหน่วยงานนะ จาก V Corporation นะครับ ล่าสุดเพิ่งเปลี่ยนของเหลว มาเดือนมีนานะครับ แล้วก็เปลี่ยนยงเปลี่ยนยางมาเดือนมีนาเลยนะครับ ล่าสุดเลยนะครับ เช็คให้หมดแล้วนะครับ คันนี้รถนะครับเป็นรถหน่วยงาน เข้าศูนย์ตลอดเช็คระยะตลอดนะครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อหาเป้ได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับอ่ะมาดูกันนะครับว่า รถที่อึดถึกทนที่ประหยัดน้ำมันที่เรียกว่าแรงม้าให้ประมาณร้อยห้าสิบตัว และเป็นรถที่ขายดีเบอร์หนึ่งนะครับ มันมีอะไรให้มาบ้างนะครับ คันนี้เป็นตัว สองจุดสี่ ตัว E Plus นะครับ E Plus นะกระจังหน้า Rocco นะครับ ตัวหน้าหล่อ Rocco เลย ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์เลนพร้อมไฟ daytime นะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับบอกก่อนนะครับว่าเขาได้เป็นตัว E Plus นะครับ ไม่ใช่ E ธรรมดานะครับ ถ้า E ธรรมดาจะได้ไฟหน้าแบบ multi ธรรมดา แต่ตัวนี้คือ E Plus นะครับอ่าก็เลยจะไม่เหมือนใครไม่ซ้ำใครนะครับ ทะเบียน สามเก้าห้าหก นะครับ ทะเบียน สามเก้าห้าหก คันนี้นะครับ ก็ตรงเลยนะครับ ไม่มีเปลี่ยนแล้วนะครับ ส่วนยางนะครับ ก็เรียกว่าเปลี่ยนมาใหม่จัดมาใหม่แล้วนะครับ ยางโยโกฮาม่านะครับ ก็ยางเกรดดีเลยนะครับ รถนะครับแม็กขอบ สิบเจ็ด เดิมโรงงานแม็กอลลอยเดิมโรงงานขอบ สิบเจ็ด นะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส สี่ล้อนะครับ ซุ้มล้อปล่องล้อต่างๆเนี่ยสภาพเดิมนะครับ ซุ้มล้อปล่องล้อต่างๆสภาพเดิมเลย สีสันผิวพรรณรถได้เดิมๆนะครับ ได้เดิมๆเช่นกัน ตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวกระจกต่างๆเนี่ยกระจกรอบคันนะครับ ติดฟิล์ม แปดสิบ มาครบๆเลย แล้วก็กระจกมองข้างได้เป็นโครเมียมนะครับ สีโครเมียม มีไฟเลี้ยวให้พร้อม และก็ปรับไฟฟ้าได้นะครับ ปรับพับไฟฟ้าได้เลยนะครับ เป็น smart cab ที่น่าใช้นะครับ และสีเทาดำเป็นสีหายากด้วยนะครับ เป็นสีหายากนะอ่า รถคันนี้ผมบอกเลยครับว่าเดิมๆไม่มีชนนะครับ มาดูว่าเดิมยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เมื่อวานลูกค้าก็มาเคสหนึ่งนะครับมาหามาดูรถเนี่ยแหละครับ ก็เขาบอกว่ามาดูรถจริงก็เหมือนกับที่ผมรีวิวนะครับเพราะว่าไม่ต่างกันนะครับรถสวยเหมือนกันตรงปกเหมือนกันนะครับ ก็พาดูตามที่ผมรีวิวเลยนะครับแล้วก็จุดลึกๆจุดบางจุดที่ผมไม่อ่าพาดูว่าเฮ้ยมันดูยังไงพี่มันดูอย่างนี้นะว่ารถเนี่ยจริงๆแล้วคือถ้าแบบมืออาชีพเขาดูยังไงกันนะครับอ่าเห็นไหมครับฝาประตูเดิมๆหัวน็อตไม่มีแกะไม่ขายนะครับไม่มีรอยบิ่นเลยต่อให้พ่นสีทับให้มันทำยังไงมันก็ไม่ไม่ไม่เดิมนะครับผมบอกเลยผมแกะผมดูดูเป็นนะครับอ่าเนี่ยสีมันเดิมนะครับ ซีลไม่มีรั่วนะครับซีลกันรั่วอยู่ครบครบนี่เห็นไหม หัวหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขายนะครับนี่เดิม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  สภาพเดิมๆเลยนะครับ ตัวนี้ซีลฝาฝาประตูต่างไหมได้เดิมๆนะครับรถสวยรถเดิมนะครับอ่า แล้วดูนะครับนี่สปอตเป็นอาร์แกะให้ดูทุกเม็ดทุกจุดแบบนี้นะครับ เดิมๆเลยเห็นไหมเนี่ยครับแบบนี้สวยเดิมซื้อได้นะครับใครสนใจก็รีบติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับ ราคาก็อยู่สี่แสนต้นๆเท่านั้นนะครับซื้อสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ โครงสร้างเดิมแบบนี้นะครับประตูนะครับได้ประตูเดิมไม่มีชนไม่มีแกะไม่มีเปลี่ยนนะครับประตูเดิมจากโรงงานเหมือนกันนะครับ อ่าส่วนรอยต่อต่อไปนะครับนี่ตรงนี้เลยจุดกระบะตรงนี้นะครับนี่รูปดูเม็ดอาร์คสปอตต่างๆในรูปดูนะครับอ่าเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับอยู่ครบๆเลยนะครับก็ได้รถโครงสร้างเดิมนะ แล้วก็ตัวนี้เป็นรถกระบะที่เติมเชื้อเพลิงดีเซลเท่านั้นนะครับดีเซลนะครับ บี เจ็ด ก็ได้พรีเมียมก็ได้นะครับได้หมดเลยนะครับ รถหล่อๆสวยๆด้านท้ายนะครับมีเรื่องของตัวกล้องมาให้นะตัวนี้มีกล้องมาให้นะครับมีกล้องหลังพร้อมจอให้ด้วยเดี๋ยวเป้พาไปดูนะครับ แล้วก็ ไฟเบรกไฟถอยนะครับสภาพเดิมสวยกิฟนะครับสภาพเดิมสวยกิฟเลยนะครับเซ็นเซอร์ถอยมีมาให้ครบเช่นกันนะครับใต้ท้องต่างๆเนี่ยได้สภาพเดิมๆนะครับใต้ท้องนะยางอะไหล่ใหม่กิฟอยู่ครบๆเลยไม่เคยลงพื้นด้วยลูกลูกหมากเดิมๆนะครับโช้คต่างๆเนี่ยได้เดิมเลยนะครับสวยเดิมเงางามนะครับใครสนใจนะครับติดต่อหาเป้ได้นะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด เบสไลเนอร์ได้สภาพเดิมกิฟนะครับสภาพเดิมนะครับ อ่าสภาพเดิมนะครับอ่ากระบะท้ายเดิมนะครับอ่าให้ดูตรงนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้ที่บอกนะครับนี่ตรงนี้นะครับมันเดิมๆไหมเป็นแบบนี้ รางน้ำเดิมไม่มีอ้าไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีทำสีจะเป็นแบบนี้นะครับซ้ายเดิมขวาเดิมเห็นไหมครับ อ่า ซี อาร์ ซี แอล อยู่ครบๆนะครับ อ่า จุดต่อไปนะครับ ที่ควรดูนะครับเฟรมชัสซีนะครับ นี่เลยจุดนี้นะครับ จุดนี้เลยนะครับนี่ต้องชัดต้องคมทุกจุดเห็นไหมครับแบบนี้ทุกตัวอักษรนะครับ ไม่งั้นนะครับไม่งั้นคือ จะไม่ได้นะครับถ้าไม่มีนะ ห้ามซื้อเด็ดขาดนะครับบอกเลยว่าต้องชัดต้องคมแบบนี้นะครับ ใครหารถใช้สักคันนะครับกระบะเดิมๆนะครับเป้คัดให้แล้วดูให้แล้วนะครับสกรีนรถให้ลูกค้าเป็นด่านแรกนะครับในการหารถให้ลูกค้านะครับมือสองสภาพเหมือนใหม่ป้ายแดงหลังคาดูนะครับนี่มีแต่น้ำฝนที่เกาะเท่านั้นนะครับหลังคาได้เดิมเลยเห็นไหมครับนี่ หลังคาเดิมนะครับเสาก็เสาตั้งนะนี่ปรับได้นะครับปรับได้นะ ตัวนี้หลังคาเดิมไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำนะครับเบาะด้านในนะครับ interior ด้านในดีไซน์ก็จะเป็นในเรื่องของเบาะผ้าไฟฟ้าเอ้ยไม่ใช่เบาะผ้านะครับ bucket seat แบบนี้แล้วก็ไม่อมซับความร้อนตาโดนตาแดดนะครับไม่เป็นไรเลยนะครับเพราะว่ามันไม่เก็บความร้อนนะครับถ้าเบาะหนังนี่นั่งไม่ได้เลยนะเบาะหนังนี่ร้อนฉึ่งเลยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวไปให้ดูในเรื่องของ option พวกจอนะมีจอให้นะครับมีจอให้มีกล้องให้เดี๋ยวพาดูกันนะครับ ให้ดูตรงนี้จุดหนึ่งนะครับ ฝาประตูจะเดิมๆจะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับไม่มีแกะไม่มีไขโครงสร้างเดิมนะครับอ่า โครงสร้างเดิมนะครับอ่าวงน็อตเดิมๆนะครับเคลียร์นะครับย้ำว่าเคลียร์เลยนะครับ ใครสนใจนะครับกระบะ Smart Cab ตัวยกสูง Prerunner หน้าหล่อ Rocco เกียร์ออโต้คันนี้ติดต่อหาไปได้นะครับเบอร์นะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับ รถสวยๆคุณภาพเกรด A มี warranty ให้นะครับติดต่อหาไปได้เลยนะครับจอนะครับเป็นจอ touch screen นะ แอร์ก็ปรับได้สี่ระดับความเย็นเป็น manual เนาะแล้วก็มีจุด power ให้นะครับซ้ายหนึ่งจุดตรงนี้เห็นไหม หลุดไปนะครับขวาหนึ่งจุดตรงนี้นะครับมีให้ครบเลยที่วางแก้วน้ำกาแฟวางได้ซ้ายขวาครบครบเลยเอามาลองวางให้ดูนะครับอ่าโหมด eco โหมด power มีให้เลือกนะครับเป็นโหมดประหยัดน้ำมันนะครับ สิบห้า สิบหก กิโลลิตรหรือจะเป็นตัวโหมด power ก็ประมาณ สิบสอง สิบเอ็ด นะครับกิโลลิตรนะ เกียร์ออโต้ด้วย manual ก็ได้นะครับมีให้เลือกทั้งหมดสองโหมดเลยนะครับ คอนโซลก็ไอ้ตรงนี้นะครับจะเป็นในเรื่องของพวกจอนะครับบอกเลขไมล์บอกสถานะเกียร์นะครับคันนี้มาอยู่ประมาณ สองแสนโลนะครับรถเข้าศูนย์ตลอดนะย้ำเลยว่าเข้าศูนย์ตลอดนะครับ ใครที่สนใจนะครับอยากซื้อก็ติดต่อหาไปได้นะครับเอกสารต่างอยู่ครบนะครับนี่เล่มจริงก็มีแล้วนะครับ คันนี้มาจากนะครับไทโอริกนะครับ ไทโอริกนะ ขอขอดูหน่อยนะครับอ่ะไทโอริกนะอ๋ออีกคันหนึ่งจาก V Combination นะครับ โอเคอ่ะใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับ กระจกได้เป็นปรับพับไฟฟ้านะครับนี่ปรับพับไฟฟ้าเลยนะครับ อยู่ต่างจังหวัดนะครับถ้าอยากจะซื้อแล้วแบบเอ๊ะคุณเป้สามารถจะพาผมแบบวิคอวิดีโอดูแบบนี้ได้ไหมนะครับเป้บอกเลยว่าได้นะครับเดี๋ยวคอดูแบบนี้เลยนะครับก็ได้เหมือนกัน เปิดมานะครับฝากระโปรงต่างๆได้สภาพเดิมนะครับฝากระโปรงเราจะมีในเชิงเรื่องของฉนวนนะครับตัวนี้เป็นการแผ่นกันความร้อนจากห้องเครื่องนะครับเพราะว่าถ้าไม่มีเนี่ยจะทำให้สีตรงนี้มันจะด่างนะครับมันจะด่างไวอ่าดังนั้นคือมีดังนั้นจะมันมันควรจะมีนะครับแล้วก็โครงสร้างรถนะครับตัวฝากระโปรงเดิมๆแบบนี้ไม่มีรอยแกะนะครับไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขนะครับเดิมๆทั้งหมดเลยแก้มต่างๆก็เดิมเห็นไหมครับอ่าสภาพเดิมนะครับซีลซิลิโคนต่างๆเนี่ยได้เดิมจากโรงงานนะครับได้เดิมจากโรงงานเลยนะครับอ่าแล้วดูนะครับสีด้านในนะครับนี่เดี๋ยวส่องให้ดูนะครับว่ารถเดิมความสวยเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมสีเดิมด้านในไม่มีรอยพ่นนะครับไม่มีรอยทำแก้ม ฝากระโปรงทางนี้ก็เดิมเห็นไหมครับโครงสร้างต้องเดิมแบบนี้ทุกจุดนะครับ ตรวจทุกจุดทุกเม็ดนะครับเพราะผมมองแล้วรถเดิมนะครับดูไม่ยากแต่รถรถปลอมเนี่ยดูยากกว่านะครับอ่า เห็นไหมครับนี่แก้มเดิมตาปั๊มจุดรับนี้นะครับปกตินะครับถ้าไม่ถ้าไม่ใช่เป้นะไม่มีใครรู้หรอกว่าตรงนี้มันคือจุดรับที่เอาไว้ดูนะครับนี่เห็นไหมจุดนี้เลยนะครับเป้ตบลงแล้วเมื่อกี้อ่าล็อกแล้วนะครับเนี่ยจุดนี้เลยนะครับระบบเบรก เอ บี เอส สี่ล้อห้องน้ำน้ำมันอะไรเงี้ยจะระดับปกติน้ำมันกูน้ำมันเกียร์น้ำมัน power นะครับ คานหน้าสภาพเดิมนะครับคานหน้าสภาพเดิมนะครับนี่เดิมๆเลยนะครับโครงสร้างเดิมนะครับ สาม อาร์ สาม แอล อยู่ครบๆแบบนี้เห็นไหมครับนี่ สาม อาร์ สาม แอล นะครับอยู่ครบเลยนะครับ สวยเดิมนะครับมนงหม้อน้ำต่างๆเนี่ยได้สภาพเดิมนะครับ มัน power นะครับของเรื่องตรงนี้เดี๋ยวเป้จัดการให้นะครับดูให้นะไอสีก็ยังใสอยู่เลยนะครับสีชมพูชมพูอยู่เลย เดี๋ยวล้างสปาอีกหน่อยนะครับรถคันนี้ก็สวยงามกว่านี้อีกแน่นอนนะครับนี่ขนาด อันนี้ก็ล้างแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ล้างร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ก็สวยแล้วนะครับสภาพนี้เลยบอกเลยว่าเอาไปใช้งานได้ยาวๆนะครับใช้ไปอีก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนะครับอืม ซีลซิลิโคนสภาพเดิมเห็นไหมครับนี่ตะเบิร์น้ำเดิมแผ่นพลเพจอยู่ครบผลิตปีสิบแปด September นะครับสายกาวนะครับนี่เดิมอยู่ครบแบบนี้นะครับสายกาวใหญ่ๆแบบนี้นะครับดีมากเลยนะเพราะว่า ถ้ากาวไม่ถึงนะรถสตาร์ทไม่ได้นะมันไม่ครบวงจรนะครับผมบอกก่อนเลยนะสายกาวนะครับบางคนว่าเฮ้ยรถสตาร์ทไม่ได้นะครับ ผมบอกเลยว่าอาจจะเป็นเพราะสายกาวไม่ถึงนะครับกาวคือกาวไม่ถึงนะครับมันทำให้สตาร์ทรถไม่ได้เหมือนกันนะครับอ่าเป็นการเบื้องต้นเผื่อใครไม่รู้นะครับอ่า แล้วก็ดูนะครับคันหน้าต่างๆสภาพเดิมนะครับแบตเตอรี่นะครับไม่ต้องห่วงเลยแบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนมาปีหกหกนะครับกิจการให้ดูแลให้นะครับคานรับแรงต่างๆก็ได้สภาพเดิมนะครับนี่เดิมๆนะครับคานน้ำเดิมต่างๆได้เดิมหมดเลยนะครับโครงสร้างรถถือว่าเดิมสวยเลยนะครับ สีสันผิวพรรณรถนะครับหน้าหน้าหลังซ้ายขวาเนี่ยได้เดิมๆไม่มีชนนะครับ อ่ะแล้วก็ผมบอกมาสรุปมาเลยนะครับสรุปนะครับคันนี้เป็น Toyota Revo นะครับตัว E Plus นะครับราคานะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทกับราคาเรทผ่อนอยู่ เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท ตลอดสัญญานะครับ Smart Cab ยกสูงเกียร์ออโต้นะครับย้ำว่ามีแค่คันเดียวที่เป็นสีนี้นะครับอีกคันคือสีเทาดำนะเอ้ยคือสีบรอนซ์เงินนะครับเพิ่งลงไปแล้วนะครับมีหลังคานะครับเคลลี่บอย ใครสนใจก็ติดต่อหาเป้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับวันนี้นะครับเป้ก็ฝากรถกระบะสวยๆราคาแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับซื้อสดก็มีแวตนะครับแต่ว่าก็คุยกันได้นะครับมีรายละเอียดน้องก็คุยกันได้เลยนะครับสนใจทักมาโทรมานะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยที่ดูกันจบนะครับขอตัวนะครับลงไลฟ์แล้วก็ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้ผมอยู่ที่เพชรยนต์นะครับรถมือสองเกรดเอคุณภาพดอกเบี้ยพิเศษมีให้โปรของแถมมีครบนะครับติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับ วันนี้เป้ก็ขอบคุณมากทุกคนดูมันจบนะครับนี่เห็นไหมครับรถสวยนะครับมีให้เลือกเยอะนะ ไม่ใช่มีแค่นี้เยอะนะครับก็ถ่ายให้ดูหนึ่งคันนะครับคือคันนี้นะครับอยากดูรถจริงลอง test drive ลองขับมาได้เลยนะครับวันนี้ลูกค้าค่อนข้างเยอะวันอาทิตย์นะครับอย่าไปรีบลงไลฟ์แล้วก็อย่าไปรับลูกค้าแล้วนะครับเพราะวันนี้มีทั้งปล่อยรถด้วยนะครับเยอะเลยอยากได้กระบะคันนี้ก็ติดต่อมาเลยนะครับทุกจังหวัดออกได้หมดนะครับทุกอาชีพออกได้โทรมาหาเลยกิงกังโทรมานะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดเลย add ไลน์ทักไลน์กันมาได้เลยนะครับดูรถเป็นสกรีนรถให้ลูกค้าได้คุณได้ที่ปรึกษาเรื่องเรื่องรถแล้วเรื่องการขายอีกและก็ได้การดูแลรถไปด้วยนะครับผมบอกให้หมดผมว่าผมว่าผมก็คุยตรงๆเนาะง่ายๆนะครับจบง่ายได้รถไวแน่นอนนะครับมายากมาง่ายแก้ได้หมดนะครับ ขอแค่บอกข้อมูลความเป็นจริงทั้งหมดแล้วก็ติดต่อมาได้เลยนะครับขอเดียวไม่ติดแบล็คลิสต์ไม่ติดบูโรนะครับถ้าติดเขาขอให้เคลียร์แล้วนะครับเคลียร์สองปีสามปีเงี้ยคุยได้นะครับก็วันนี้ฝากกระบะสวยๆคันนี้ไว้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ